สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ สถานการณ์ของเซ็ตนะครับ เมื่อเช้ายังคงบวกอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เซ็ตปิดครึ่งวันไปแล้วนะครับ ช่วงเช้าก็มีบวกขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลบอยู่ 3.42 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,524.15 จุดนะครับ แล้วก็ MAI ก็บวกอยู่ 0.70.78 นะครับ ขออภัยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ 4,000 ไอ้473.92 จุดนะครับ ซึ่งก็ตามกันมาเรื่อยๆนะครับ จะลบหรือเปล่าต้องลุ้นกันต่อไป ในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนราคาทองคำก็ sideway ขึ้นมาแต่ว่าย่อตัวลงมาสำหรับเช้านี้นะครับ อยู่ที่ 1,931.13 จุดนะครับ แล้วก็เป็น spot ก็อยู่ที่ 94 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ คือราคาทองคำเมื่อสักครู่อยู่ถึง 1,990 1,931.13 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ขออภัยนะครับ หน่วยผิดนิดหนึ่ง เราก็มาที่ WTI นะครับ ยังบวกอยู่ 92.336 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่า sideway ขึ้นมา ราคาน้ำมันราคา หลายตัวก็ sideway ขึ้นมา แต่ว่าราคาเซ็ตของเรายังคงร่วงนะครับ รวมถึง ค่าเงินบาทนะครับ ก็ใกล้ๆแตะ 36 บาท ตอนนี้ก็อยู่ที่ 35.82 บาทต่อดอลลาร์นะครับ เช่นเดียวกับค่าเงินเยนก็ 147.78 ก็ใกล้ 148 ขึ้นไปนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway หรืออ่อนแอราคาอ่อนขึ้นไปนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ว่า เราจะสแกนหุ้นหรือหาหุ้นที่น่าสนใจมาสแกนดูยังไง เข้าไปดูที่ราคาของเซตกันก่อนนะครับ ว่าเซตในอาทิตย์นี้วันนี้วันที่ 19 แล้ว มันยังคงที่ต้อง sideway down ลงไปอยู่หรือเปล่านะครับ เข้าไปดูกราฟ เดี๋ยวจะอธิบายท่านให้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงจะต้อง sideway down ลงมาทำไมราคาถึงจะต้องลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จาก ราคาของ indicator บ่งชัดเจนนะครับว่า จังหวะของเซตนั้น นะครับก็เป็นจังหวะขาลงนะครับเพราะอะไรครับ parabolic SAR อยู่ด้านบนนะครับ parabolic SAR อยู่ด้านบนนี้นะครับ parabolic SAR คือ ที่เป็น เหมือนเป็น รูปไข่ปลานี่นะครับ อยู่ด้านบนกดราคาต่ำลงมา แล้วจังหวะของเซตก็ย่อตัวลงมา แล้วเขาก็เลือกข้างเป็นขาลงนะครับ เขาบีบตัวเข้าไปหากันเพื่อเลือกข้าง พอเลือกข้างออกมาได้ว่าเป็นขาลง จังหวะก็เลย sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็ ลุ้นให้เซตนั้นกลับขึ้นไปที่พันคือกลับขึ้นไป ยืน1,500 1,600ได้ แต่ว่าตอนนี้ราคาเซ็ตยังคงย่อตัวมาที่ 1,490 จุดนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ลง RSI ยังคง sideway down volume ไม่เข้า นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าทำไมเซ็ตถึงราคาร่วงลงมา คือถ้าไม่มี volume การเดินเกมของ MACD ยังคง sideway down ต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น zero ต่ำกว่าทั้งสองเส้นสำหรับ MACD ราคาก็ยังคงจะต้อง sideway down ต่อมานะครับ มีหลายท่านบอกว่าทำไมราคามันจะต้องขึ้นเสียอาทิตย์นี้ มีบางอาจารย์บอกว่าจะขึ้น แต่ว่า เราจะต้องดูก่อนนะครับว่า ถ้ามันจะขึ้นได้เนี่ยตัว parabolic SAR เนี่ยมันจะต้องมาอยู่ด้านล่าง มันต้องเป็นไข่ปลาอยู่ด้านล่างเพื่อผลักราคาขึ้นไป อันนี้เราก็ดูกันง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โชว์เหนืออะไรแต่ว่าเราดูตามจังหวะของเครื่องมือ ให้ท่านเห็นว่าแม่นไม่แม่นนะครับ เครื่องมือเราบอกว่าจังหวะมันเป็นขาลง ราคามันก็ต้อง sideway down ลง MACD ก็ยังคงชี้ลง เพราะฉะนั้นราคาก็ยังจะต้องลงต่อไป แต่ว่าจังหวะขาขึ้นของเซ็ตยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป มันยังคงมีสภาพดีอยู่ มันยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นก็ต้องรอให้นักลงทุนหลายท่านก็ ทำหรือว่ามี volume เข้ามาราคาก็จะพุ่งขึ้นไป แต่ดูท่าทางเราจะยากนะครับ โอกาสราคาย่อตัวลงมาต่อมีโอกาสสูง ช่วงนี้ข่าวดีก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ลดการใช้ไฟคือค่าไฟเหลือ 3.99 เมื่อค่าไฟเหลือ 3.99 ราคาต่างๆ ก็ร่วงลงมา ค่าไฟค่าอะไรต่างๆ ก็พลังงานต่างๆ ก็ร่วงลงมา เพราะนั้นเมื่อไม่มี volume ราคาก็เลย sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down ก็พูดถึงเรื่องเซตไว้แบบนี้ นั่นก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเซตจะไปยังไงต่อนะครับ ทีนี้เราจะไปสแกนหุ้นกันนะครับ ครึ่งวันนี้หลังจากที่ราคาเขาขึ้นมาเนี่ย เราจะสแกนหาหุ้นที่เป็นจังหวะขาขึ้น หรือว่าพอเก็งกำไรได้นะครับจาก condition ดังต่อไปนี้ 3 เดือนที่ผ่านมาต้องบวก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป 1 เดือนที่ผ่านมาต้องบวก 88% ขึ้นไป 1 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบวกไป 1 ขึ้นไป แล้วก็มี RSI นะครับไม่เกิน overbought คือ 50 ถึง 90 นะครับมี RSI แล้วก็มี MACD ยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นขาขึ้น แล้วก็สำคัญคือมีราคาตั้งแต่ 0.5 ถึง 2 บาท ซึ่งเราจะเค้นหาออกมาดูว่ามีตัวไหนมีโอกาสที่ทำกำไรให้เราได้บ้างนะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 50K รู้สึกมันจะเยอะเกินไปเอา 5K แล้วกันนะครับ เอาแค่ 5K นะครับ เราก็ 5K ก็คือ 5,000 50K ดูเหมือนมันจะเยอะไป กด Save กด Run Screen หรือว่าจะมีขึ้นมา ปรากฏว่ามีอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ TAKUNI นะครับ ซึ่งเมื่อวานเราก็อ่านเกมให้ท่านได้ฟังไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ ตัว TAKUNI ก็เป็นตัวแรกที่มี volume เยอะก็เลยได้อ่านเกมให้ท่านได้เข้าใจ แล้ว TAKUNI ยังคงเปิดสูงแล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปต่อนะครับ เปิดกระโดด นะครับ ก็ดูจากจังหวะของ TAKUNI ก็คือ เขามีแรงซื้อ volume เข้ามาตอนเช้านะครับ แล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ เราก็ลุ้นกันนะครับว่าตอนนี้คือเขากำลังจะเปลี่ยนทิศเทรนแล้วก็จะเปลี่ยนทิศทางของ TAKUNI นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้น นะครับ แล้วก็อะไรครับ RSI ชี้ขึ้น ยังไม่ถึง overbought ดี แม้ว่า volume วันนี้จะเข้าเล็กน้อยหรือว่าขายนะครับ ส่วนใหญ่ volume ขาย คือเช้าเข้าบ่ายขายอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้มี volume เข้า 60 million นะครับ จังหวะของเขาก็คือมี parabolic SAR อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ ไข่ปลา 2 ตัว 2 ลูกนะครับ แล้วราคาเปิดกระโดดนะครับ เปิดกระโดด เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็ราคาก็ขึ้นไปแตะด้านบนของ linear regression ก็ถือว่าไปถึงจุดสูงสุดของเขาแล้ว คือจากถ้าเกิดต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด พอสูงสุดเสร็จ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะ sideway ไปด้านข้างได้ เขาก็จะ sideway down ลงมา เริ่มนับใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเขายังคง sideway ไปด้านข้างได้ เขาจะเปลี่ยน trend sideway up ขึ้นไป ก็ถือว่า TAKUNI นี้ เริ่มที่จะเปลี่ยนเทรนหรือจะกลับเทรนเดิมทีเป็น trend sideway down แต่ตอนนี้กำลังจะ sideway ไปด้านข้าง และก็ sideway up คือให้กำไรกับท่านนักทุนนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.94 ตอนนี้ปิดที่ 1.94 แต่ว่าดูจากเทรนแล้ว ถ้าเขาสามารถ sideway ไปด้านข้างแล้วเปลี่ยนเทรนได้ TAKUNI มีโอกาสที่จะไปที่ 2.5 หรือ 2.4 บาทในอนาคตนะครับ ก็ดูได้จาก time frame week นะครับ เป็นตัวยืนยัน time frame week บอกว่า ราคาเขาเด้งชนเส้น2ร้อยวันเรียบร้อยแล้วเขาเด้งขึ้นไปนะครับ คือปกติเส้น2ร้อยวันมันจะเป็นเส้น resistance พอมาชนเสร็จมันจะเด้งขึ้นไป เพราะราคาสวยงามมีโอกาสที่จะไปที่ 3.82 บาท นั้นท่านนักลงทุนก็ ในช่วงจังหวะระยะวันนี้เวลานี้เราก็เก็งกำไรTAKUNI ตอนนี้ราคาอยู่ 1.94 แต่มีโอกาสที่จะไปที่ 3.82 ในอีกประมาณสัก 3-4 เดือนข้างหน้า มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ ว่าถ้ามีโอกาสท่านก็ แค่เก็งกำไรเข้าเก็งกำไรเข้า เอาเงินเข้าไว้ ซื้อต้นทุนเข้าไว้แล้วก็ค่อยกัดฟันทนถือให้มันค่อยๆเปลี่ยนเทรนนะครับ ตอนนี้ trendอาทิตย์นี้ time frame อาทิตย์เนี่ย sideway ขึ้นไปเรียบร้อย มีโอกาสทำกำไร แต่ตัว time frame ที่เป็น time frame day เนี่ย ยังจะต้องดูรอลุ้นกันต่อไปว่า เขาจะสามารถเปลี่ยนเทรน ขึ้นไป sideway ขึ้นไปต่อได้หรือเปล่าทำอะไรต่อได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูจาก indicator ก็คือเอามารองรับด้านล่างของ Parabolic SAR นะครับ Parabolic SAR อยู่ด้านล่างเรียบร้อย แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero แล้วก็ RSI ขึ้นไปที่ overbought โอกาสที่ราคาจะ sideway ด้านข้าง ตัวไหนที่บอกว่าจะ sideway ด้านข้างก็คือ RSI ชน overbought เสร็จ มันจะย่อตัวหรือ sideway ไปด้านข้างนะครับ ส่วน MACD จะต้อง sideway ต่อไป เพราะฉะนั้นจะเป็นบอกว่าราคาจะต้อง sideway ไปด้านข้าง แล้วก็เปลี่ยนเทรน นานเท่าไหร่เราก็ถึงจะเปลี่ยนเทรนก็ประมาณสัก 1 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าจะต้องเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็รอดูกันนะครับว่า TAKUNI อาทิตย์หน้าจะเปลี่ยนเทรนเพราะว่าอาทิตย์นี้ก็จะต้อง sideway ออกด้านข้าง อาทิตย์นี้ยังไม่เปลี่ยนเทรนนะครับ ต้องรอดูอาทิตย์หน้าถัดไปนักลงทุนก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ นี่คือ TAKUNI ตัวแรกที่เราสแกนได้ ถัดมานะครับ AIE นะครับ AIE ก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนเทรนนะครับ จังหวะของเขาก็ sideway ขึ้นมาได้สวยงามนะครับ แต่รอแค่นะครับ ตัวนี้รอแค่อะไรครับ รอแค่ Parabolic SAR มาอยู่ด้านล่างนะครับ มาอยู่ด้านล่างเป็นไข่ปลาอยู่ด้านล่าง แล้วก็กดราคา sideway ขึ้นไป ขึ้นไปชนเส้น2รายวันแล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งชนอีกครั้งหนึ่ง ให้เขาเปลี่ยนเทรนสำหรับ E I I AIE นะครับ ตอนนี้ RSI MACD ยังคง sideway ด้านข้าง ถือว่าเป็นจังหวะดีนะครับ ยังไม่แตะ overbought แล้วก็มี volume เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คือถือเป็นช่วงที่ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็จะไปชน Parabolic SAR ให้มาอยู่ด้านล่าง แล้วก็กลับราคา sideway ขึ้นไปนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า มีโอกาสหรือเปล่า มีจังหวะ มีแนวโน้มหรือเปล่านะครับ ยืนยันด้วย time frame week นะครับ time frame week เพื่อดูภาพอนาคตนะครับ time frame week บอกว่าโอ้โหโอเคนะครับ มี Parabolic SAR มารองรับด้านล่างเรียบร้อย แล้วก็ MACD ชี้ขึ้นกำลังจะขึ้นไปบน overbought ไปที่เส้น zero นะครับ ส่วน overbought นี่ก็คือกำลังขึ้นไปที่เส้น 50 RSI ขึ้นไปที่ 50 ยังอยู่ห่างไกลจาก overbought เยอะนะครับ ยังคงวิ่งต่อไปได้อีกนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไป ยังคงมีโอกาสทำกำไรต่อไป โดยที่ volume วันนี้ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับนี่เป็น volume time frame week ต้องดู volume time frame day นะครับ volume time frame day ก็บวกขึ้นไป 5.68 million นะครับ ถือว่ามี volume เข้ามา ราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไป นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์ให้ท่านเข้าใจว่าถ้าท่านอดทนทนถือต่อไป ราคาจะไปที่ 2 บาทแน่นอนนะครับ แล้วก็ แต่ว่าจังหวะนี้คือเซ็ตมันลง เพราะฉะนั้นท่านก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ว่าจังหวะของมันกำลังมา แต่ว่าเซ็ตมันย่อตัวลง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะไม่สามารถที่จะต้านทานเซ็ตได้ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงตามเซ็ตก็มีนะครับ ถ้าเข้าลงไปที่ 1,490 จุดนะครับ ราคาของ ERA IE ก็อาจจะย่อตัวลงไปอีกรอบหนึ่ง ก็เรียนนักทุนในแบบนี้นะครับ ถัดมา KGEN นะครับ KGEN ตอนนี้สวยงามนะครับ ราคาเริ่ม sideway ขึ้นไป แล้วก็ กำลังที่จะรักษาระดับเพื่อ sideway ต่อไป เพราะว่า parabolic SAR อยู่ด้านล่าง ตอนนี้กำลังตัดสินใจว่า คือเขาจะลงตามเซตหรือจะขึ้นตามเซตหรือจะสวนกระแสดี จะขึ้นหรือจะสวนกระแสดี เพราะฉะนั้นต้องดู F45 ของ KGEN นะครับว่ามีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ดูจังหวะของ MACD นั้นดูเหมือนว่าจะ sideway ด้านข้าง ยืนต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ RSI ก็ sideway ด้านข้าง sideway down ลงไปที่ 61 นะครับ ดูจังหวะนี้ก็คือ ดูแล้วราคามัน ไม่กล้าที่จะขึ้นต่อไป เพราะว่าเซ็ตมันย่อตัว มันอาจจะรอให้เขาลงมาเด้งอีกรอบแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกรอบก็ได้ แล้วก็volume ก็คือไม่เข้านะครับ ก็รอดูจังหวะดีๆนะครับ ตอนนี้ เราก็ต้องตัดสินใจจากการเคลื่อนที่ที่มันเห็นว่ามัน sideway ไปด้านข้าง เพราะนั้น ถ้าทุนก็ อาจจะทนถือนิดหนึ่งถ้ามันต่ำกว่าราคา 1.32 ท่านก็ควรออกเพราะว่ามันจะ sideway down ลงมา แต่ถ้าคือท่านต้องมารอรับที่ด้านล่างตรงที่ 1.1.00 เนี่ย เพราะว่าจังหวะถัดไปมันจะ sideway กลับขึ้นไป เมื่อเซตมันพงกหัวกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือว่าถ้ามันยังคง sideway และ sideway ทำกำไร ก็ปล่อยให้มันทำกำไรขึ้นไป แต่ถ้ามันย่อลงมาต่ำกว่า 1.32 ท่านก็ต้องควรออก แล้วก็มารอเข้าที่ 1 บาทจะดีกว่าสำหรับ KGEN นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการ ดูลักษณะของราคาต่างๆ ที่นำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับเราก็วิเคราะห์แบบกลางๆ แล้วเราก็บอกตรงๆว่า ราคาหุ้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไป มันมีโอกาสเป็นแบบไหนมากกว่าครับ จากประสบการณ์แล้วก็จากเครื่องมือต่างๆ ก็นำเรียนให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ท่านนักลงทุนครับ ถ้าเกิดท่านเชื่อ ท่านก็ลองนำไปวางแผนในการทำธุรกิจในการทำกลยุทธ์ แล้วก็ทำกำไรให้กับตัวท่านเองได้ แล้วก็ขอให้ท่านนั้นทำกำไรได้อย่าง มันมือคือเงินมากมายมหาศาลให้แก่ท่านนักทุนเองนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณา สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา donate แล้วก็ตอบแทนกลับคืนให้เราบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นถือว่าเป็นเศษเงินเศษทอง แต่ว่ามันคือสินน้ำใจมโหฬารที่ท่านกรุณาให้กับทางทีมงานกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.